พี่ดุย
ลุงเนี่ยนะ อ้าวอะไรก็เกิดขึ้นได้ ดูเองบอลดูเอง
อุ้ยผมดูพี่หลายจังหวัดเลย
แต่ดูอันนี้ดูอันนี้ ชื่ออะไรลูก
ชื่อฮานะค่ะ
ชื่อฮันน่า
ฮานะมีคำถามเกี่ยวกับยุงหนูจะถามว่ายุงไทยกับยุงเกาหลีต่างกันยังไง
ไม่เคยเห็นยุงเกาหลีนะแต่ยุงไทยมันมีหลายแบบยุงก้นป่อง
ก้นป่อง
ยุงลายยุงลายเคยเห็นไหม
ยุงอาดิดาสเหรอ
อ๋อข้างๆมันเป็นลายเส้นๆอาดิดาสอ๋อ
รู้
โอ้กูก็ไม่รู้ว่าอาดิดาสเขาเอาโลโก้ไปจากยุงลาย แล้วที่เกาหลีมียุงดุไหม
ยุงไม่ดุ
อ๋อยุงไม่ดุยุงมีกี่ขายุงเกาหลี
ไม่เคยนับปะ
อ้าวไม่เคยนับยุงเหรอ
ไปนับด้วยกันไหมล่ะ
แล้วไปนับยุง อ๋อ
พี่หลุยเอาจริงๆนะผมบอกให้
นับที่ไหนลูก
หนูว่าเราไปที่บ้านหนูดีกว่าที่เกาหลี